ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินห้องเรียนคุณภาพ เครือข่ายการจัดการศึกษากาบเชิง2ช่องจอม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุรินทร์เขต 3 ดิฉัน นางสุภาพรบุญครอง ตำแหน่งครูวิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านด่าน ด้านที่ 1 ครูรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล 1.1 มีแบบบันทึกข้อมูลนักเรียนรายบุคคล 1.2 มีระเบียนสะสม 1.3 มีรายงานวิจัยในชั้นเรียน 1.4 มีแผนจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน 1.5 มีรายงานการศึกษานักเรียนเป็นรายบุคคล ด้านที่ 2 ครูมีการใช้จิตวิทยาการเรียนรู้ และการเสริมแรงทางบวก 2.1 มีกติการะเบียบห้องเรียน 2.2 มีบันทึกพฤติกรรมที่ต้องพัฒนา 2.3 มีสมุดบันทึกความดี 2.4 มีบันทึกความร่วมมือในการแก้ปัญหานักเรียน 2.5 มีแผนการจัดการเรียนรู้ ด้านที่ 3 การสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อและส่งเสริมการเรียนรู้และการสร้างแรงบันดาลใจ 3.1 มีป้ายชื่อชั้นเรียน 3.2 มีป้ายชื่อครูประจำชั้น 3.3 มีป้ายสถิติมาเรียนของนักเรียน 3.4 มีรูปนักเรียนและเพื่อนร่วมชั้นเรียน 3.5 มีสัญลักษณ์ของชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ 3.6 มีข้อตกลงของห้องเรียน 3.7 มีที่เก็บรองเท้าชั้นวางรองเท้าอย่างเป็นระเบียบ 3.8 มีความสะอาด แสงสว่างเพียงพอ 3.9 มีมุมสื่อหรือมุมอ่านหนังสือ 3.10 ครูแต่งกายสุภาพ สะอาด เหมาะสม มีความยิ้มแย้มแจ่มใส ด้านที่ 4 การใช้ ICT เพื่อการเรียนการสอนและสนับสนุนการสอน 4.1 มีสื่ออุปกรณ์ ICT ในห้องเรียน เช่น โน้ตบุ๊ก ทีวี เป็นต้น 4.2 มีสื่อการจัดการเรียนรู้ที่เกิดจาก ICT ในการสืบค้นหรือผลิต ด้านที่ 5 ครูมีหน่วย หรือแผนการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับมาตรฐาน ตามหลักสูตรแกนกลาง 5.1 มีหน่วยหรือแผนการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับมาตรฐานตัวชี้วัดตามหลักสูตรแกนกลาง 5.2 มีบันทึกหลังสอน ด้านที่ 6 ครูมีการวัดและประเมินผลที่เป็นไปตามหลักสูตร 6.1 มีวิธีการวัดด้วยวิธีการและเครื่องมือที่หลากหลาย 6.2 มีผลงานชิ้นงานของนักเรียน 6.3 มีบันทึกผลการวัดและประเมินผลของครู 6.4 มีการวิเคราะห์หลักสูตรสถานศึกษา 6.5 มีการรายงานการวัดผลประเมินผลแก่ผู้ที่เกี่ยวข้องทราบ ด้านที่ 7 ครูศึกษาและพัฒนาตนเอง 7.1 มีแผนพัฒนาตนเอง เช่น ID Plan บันทึกข้อตกลงในการพัฒนางาน PA 7.2 มีรายงานการเข้ารับการอบรมพัฒนาตนเอง 7.3 มีแฟ้มเกียรติบัตร หนังสือคำสั่ง ขอขอบพระคุณคณะกรรมการการประเมินห้องเรียนคุณภาพ เครือข่ายการจัดการศึกษากาบเชิงสองช่องจอม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุรินทร์เขต 3 ค่ะ